สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาท่านมาชมที่ดินอีกหนึ่งแปลงนะคะ บนเนื้อที่ 474 ตารางวา เปิดขายอยู่ที่ 12.5 ล้านค่ะ มาพร้อมกับวิวเขาใหญ่นะคะ ที่รายล้อมไปด้วยธรรมชาติ ณ เวลาที่เรายืนอยู่ตอนนี้จะเป็นเวลาเที่ยงนะคะ แต่ว่าลมพัดนะคะ ปลูกเย็นสบายมากค่ะ ลักษณะที่ดินนะคะจะเป็นเนินนะคะ แล้วก็ลาดลงนิดหน่อย แต่ได้ฉากสวยเลยล่ะค่ะนะคะ แปลงนี้นะคะ ใครมาเห็นเนี่ยก็จะร้องว้าวว้าวชอบแน่ๆค่ะ เพราะว่าบรรยากาศเขาดีดี แล้วก็กำแพงหินนะคะ อันนั้นเราทำให้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มีดวงไฟนะคะ รอบกำแพงบนกำแพงอะนะคะ ประมาณ 9 ดวง แล้วก็น้ำนะคะ เราขุดเจาะให้เสร็จเรียบร้อย น้ำใสมากๆนะคะ ช่วงแปลงนี้นะคะ เวลาหน้าฝนนะคะ หรือเวลาหมอกขึ้นนะคะ จะทำให้เห็นหมอกนะคะที่ขึ้น แล้วก็จะดูแบบสวยธรรมชาติไปอีกแบบหนึ่งนะคะ เสมือนว่าเราอยู่บนในต่างประเทศเลยล่ะค่ะ อันนี้จะเป็นด้านหลังของที่ดินนะคะ จะเป็นลำราง แต่ลำรางเขาใหญ่นะคะ จะมีน้ำขัง แต่ถ้าเราลอกให้ดีนะคะ ตกแต่งให้สวยก็จะสวยงามกว่านี้ค่ะนะคะ หินเราจะวางรอบแนวคลองน้ำเลยนะคะ ที่นี่จะสบาย แล้วก็อยู่เป็นแบบ ถ้าใครชอบแบบธรรมชาติ ชอบความเงียบสงบนะคะ ต้องแนะนำแปลงนี้เลยค่ะ มีน้ำใสมาก สนใจติดต่อได้ตามลิงก์เลยนะคะ